วันนี้ครับก็มากันเบาๆกับรถไซส์เล็กๆ แบบเรียกว่าสไตล์ไซส์ compact car เดี๋ยววันนี้ผมพามาดูรถ BM 1 คันที่ต้องพูดว่าราคาถูกกว่า Mazda 2สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเต้ CarNection นะฮะครับเราอยู่กับเจ้า BMW นะครับผมซีรีส์1 116i M Sport สีส้มเดิมโรงงานทุกอย่างเป็น M Sport ออกจากโรงงาน คันนี้เป็นรถปี 2014 เราก็จะไม่ค่อยได้เห็นกันมาก BM ที่เป็น Hatchback ก็จะมีเจ้าตัวนี้ที่ออกเป็น Hatchback มาให้ได้เห็นนะครับผมจากที่ BM ไม่ได้ออก Hatchback มานาน สภาพคือสมบูรณ์พร้อมใช้ ถ้าใครที่กำลังหารถไว้ใช้งานนะ ผมว่าจริงๆ คันนี้เป็นรถคันแรกได้เลยนะ ราคาไม่ได้สูงมาก ในเมืองคล่องตัวมือใหม่หัดขับสาวๆ ใช้งานได้เลยเพราะสิ่งอำนวยความสะดวกของรถเนี่ยก็ค่อนข้างจะร่วมสมัยและใช้งานได้จริง บุคลิกของรถที่เป็นแฮชแบ็กอย่างเงี้ยพอเขามีสีสันนะผมว่ามันดูแบบโดดเด่นดี รถเล็กอ่ะมันดูไม่น่าเบื่อ รถคันนี้ต้องพูดว่าใช้รักษามาก แล้วก็เป็นรถมือเดียวนะครับ เจ้าของแค่ลำดับเดียว ตรงข้างกระจกตรงนี้ก็มีไฟเลี้ยวให้หนึ่งอย่างเลยที่จะบ่งบอกว่าคันนี้คือเจ้าตัว M Sport เป็นล้อลาย M Sport ขอบ 17 ยาง Michelin Primacy สำหรับคันนี้ช่วงล่างอ่ะถ้าชอบอารมณ์ขับสนุกสนุกผมรู้สึกว่าเจ้า 116i เนี่ยช่วงล่าง firm แบบไม่น่าเชื่อเลย ขับสนุกกระชับ คือมันอาจจะไม่ได้นิ่มนวลมากแต่ได้เป็นนุ่มหนึบขับแล้วรู้สึกมั่นใจดี ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของภายในกันว่าฟังก์ชันเป็นยังไง การใช้งานเป็นยังไงบ้างมาดูกันครับ ก็ทีเราเข้ามาอยู่ภายในเจ้า 116i M Sport คันนี้แล้วนะครับ ที่ผมบอกว่ามีความพิเศษมากกว่าคันอื่นๆ และไม่ค่อยได้เจอก็คือคันนี้เบาะปรับไฟฟ้าได้เป็น Memory Package ในตลาดเราเห็นน้อยมากนะ จะมีเบาะไฟฟ้าเนี่ยเป็นออปชั่นจากโรงงาน โดยรวมคันนี้สภาพดีมากพวงมาลัยไม่มีเงานะ คันนี้ก็ต้องพูดว่าเลขไมล์อยู่ที่ 151,536 กิโลเมตร และก็การันตีว่าเป็นไมล์แท้แน่นอน ผมอยากจะบอกเลยว่าการที่คุณเลือกซื้อรถ และอย่างเช่นเนี่ยคันนี้เป็นรถ compact เน้นใช้งานจริง ๆ ซึ่งเป็นไปได้ยากมากว่ารถใช้งานจะใช้งานน้อยมากๆอะไรเงี้ย ผมก็เลยกล้า confirm ว่าคันนี้ไมล์150,000คุณฟังว่าเหมือนดูเยอะ แต่มันคือไมล์แท้ครับ เลือกซื้อรถไม่ใช่ว่าเลือกแค่ซื้อไมล์ครับ เลือกซื้อที่สภาพโดยรวมทั้งหมดครับ ว่ารถสมบูรณ์แค่ไหนเช็คประวัติได้หรือเปล่า ทีนี้ครับเราก็มาดูในเรื่องของหน้าจอครับ หน้าจอก็เป็นหน้าจอมัลติมีเดียเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ก็ใช้เป็นวิทยุได้ทั่วไป ถัดลงมาตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ Air Auto สามารถปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้แล้วนะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ stick แล้วนะครับสำหรับตัวนี้เนาะมีในเรื่องของการปรับโหมดให้ ก็มีโหมด Sport Eco Pro และตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นเหมือนรีโมทนะครับ ก็คือเป็นปุ่มสามารถ control เรื่องของหน้าจอได้ ถ้าเราจะปรับเรื่องของหน้าจอเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเราก็ปรับที่ตรงนี้ได้เลย เรื่องของเบาะเนี่ยผมต้องพูดอย่างหนึ่งนะ มันอาจจะขัดใจ ผู้ชายหุ่นหมีนิดนึงนะครับผมไซส์ big big เนี่ย เพราะว่าหนึ่งเลยคือเบาะเขาอะจะมีปีกด้านข้างตัวนี้ ต้องพูดว่าอารมณ์เหมือนคล้ายๆ กับเรานั่งเบาะเป็น bucket seat อะและคันนี้ปรับเบาะได้แบบ low position เลย เราไปดูด้านหลังกันดูว่าถ้าหากว่าเรามีผู้โดยสารไปด้วยเนี่ยจะนั่งได้ไหมอ่ะทีนี้เราเข้ามาที่ด้านหลังครับ โดยสารได้อาจจะไม่ได้สบายมากแต่ ไม่น่าเกลียดเลยใช้งานได้เหมือนรถทั่วไปปกติ และที่สำคัญสำหรับคันนี้ครับ มีแอร์หลังมาให้ด้วย เพิ่มออกซิเจนให้คนนั่งหลังได้ ติดตั้งคาร์ซีทได้ด้วยครับผมอันนี้ปลอดภัยด้วยสำหรับบ้านที่มีเด็กน้อยนะครับผมส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังครับสำหรับเจ้า 116i บางคนหลายคนเห็นว่าเป็นรถแฮชแบ็กใช่ไหมจะใส่ของได้แค่เล็กๆน้อยๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยมาดูกันครับว่าใส่ของได้เท่าไหน อ่ะก็ฝาท้ายต้องพูดว่าไม่ได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับก็มากดที่โลโก้ได้หรือกดที่กุญแจได้ มันค่อนข้างจะยาวกว่ารถแฮชแบ็กทั่วไปที่เราเคยเห็นกัน ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บพวกแม่แรงอะไรฉุกเฉิน รุ่นนี้เขาแบตเตอรี่จะอยู่ด้านหลังนะครับ คนที่ใช้รถแฮชแบ็กหรือใช้อย่างเช่นซีรีส์1เจ้าคันนี้น่าจะเป็นแบบคนใช้งานในเมืองอะไรประมาณนี้ก็ไม่ได้ขนของไม่ได้อะไรออกต่างจังหวัดมากเนาะตามสไตล์รถ compact เรื่องของภายในทั้งหมดเราก็ดูกันละทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเรื่องห้องเครื่องกันดีกว่าแต่บอกเลยเครื่องคันนี้โคตรจี๊ดก็สำหรับเครื่องยนต์เจ้าคันนี้นะครับผมก็เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ 1,600 ซีซีแรงม้าเคลมจากโรงงานก็คือ 136 แรงม้า แล้วก็ torque 220 นิวตันเมตร สมตัวมากเลยนะ รถคันแค่นี้น้ำหนักตัวไม่ได้เยอะ คันนี้เป็นเกียร์ ZF 8 Speed นะครับผมเป็น 1 เกียร์ที่ตอบสนองไวเหมือนกันนะครับรับกับเครื่องตัวนี้ได้ดีนะครับ นี่นี่เราพามาดูหน้าตาเทอร์โบเทอร์โบเป็นอย่างนี้เป็นหนึ่งรุ่นที่ยกเทอร์โบมาไว้ตรงนี้สำคัญเลยคันนี้เป็นรถแฮชแบ็กหนึ่งคันที่ขับเคลื่อนล้อหลัง แล้วถ้าหากว่าใครที่เป็นสายซิ่งจริงๆ อยากลอง test นะขับสนุกขับมันนะครับผมเพราะก็สามารถปรับจูนได้อะไรประมาณนี้นะฮะไม่ต้องทำอะไรมากสไตล์รถยุโรปตัวนี้จูนนิดหน่อยก็แรงแล้วเพิ่ม boost นิดหน่อยอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวผมพาไปลอง test ดูว่าเจ้า 116i ตัวเนี้ยการใช้งานเป็นไงการตอบสนองจะเป็นไงแล้วขับเนี่ยที่เห็นเล็กๆอย่างเงี้ยมันจะแจ๋วไหมแต่ผมบอกเลยว่าการตอบสนองนะ ช่วงจังหวะที่ boost เทอร์โบทำงานอ่ะเฮ้ยเอาเรื่องเหมือนกันไม่น้อยหน้าใครสมตัวไปเดี๋ยวไปลอง test กันดูครับ จริงๆเมื่อก่อนเสานี้เป็นสีขาวนะแม่งแคบขนาดนี้แหละ <laughs> สีแดงก็ปาดไปเรื่อยตอนนี้ก็เสากลายเป็นสีแดงแล้วอ่ะโอเคเดี๋ยวเราพาทุกคนไปลอง test เจ้าซีรีส์1 116i M Sport คันนี้กัน 136 แรงม้าฟังตัวเลขเอ้ยดูไม่เยอะน้ำหนักตัวรถแค่นี้ไป โอ้ เป็นไงเล็กพริกขี้หนูไหมผมบอกเลย feel เนี้ยคือขับสนุกแล้วถ้าเขาพอเขาติด boost ปุ๊บเขาเอาเรื่องเลยนะ ขับใช้งานง่ายมากสบายๆ อู่ service ศูนย์บริการต่างๆ ค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้ว แม้แต่อู่ทั่วไปอะธรรมดาก็ยังทำได้ ค่า maintenance สำหรับรถรุ่นเนี้ย ไม่สูง รถอ่ะหลาย ๆ รุ่นอ่ะจริง ๆ ถามว่ายี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ซ่อมแพงมันอยู่ที่อะไรพัง สมมุติถ้าหม้อน้ำคุณพังอ่ะแม่งก็ไม่หนีกันหรอก คันนี้ระยะเบรกค่อนข้างดีนะ เพราะว่าได้เบรกมาเป็นดิสหน้าดิสหลังเลยนะ ใครที่แบบ ขับรถทุกวันใช้รถทุกวันอ่ะคันนี้ตอบโจทย์มาก เฮ้ยเดี๋ยวเรากลับรถแล้วมาลองให้ดูว่า พอถ้าหากว่าเราใช้เป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยเฮ้ยมันมีนี่ มันจะมีเป็น Comfort Sport Sport Plus ด้วยนะ ผมถ้าสำหรับสไตล์ผมก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง ผมขอไปโหมด Sport Plus เลยดีกว่า แล้วก็ traction control off แล้วด้วยนะ ถ้าหากว่าคุณใช้เป็นโหมด Sport Plus เนี่ย traction control จะปิดการทำงานไปนะครับอ่ะไป โอ้โหรอบเขาฟาด redline เลยอะ รอบ redline เลยนะ 116 M Sport นะครับโหมด Sport Plus มาดูกันว่าจะเป็นยังไงผมตามคันเร่งไปเลย โอ้โห โหสับเกียร์ 6,000 นะ รอบ 6,000 น่ะแล้วตึงเปี้ยเลยนะบอกเลยนะครับ เฮ้ย
ดี
เหลือเชื่อ torque มัน220ก็จริงนะแต่มันดึงรู้สึกนะ Amazing จริงเอ้ยหลงรักแล้วมันเริ่มเป็นรถที่แบบคานองซองอ่ะโอ้โห โอ้โหคุณ โห เกินไป เขาเอาเลยอ่ะแบบโคตรเอาอ่ะ 116i คุณไม่พลาด ตอนแรกผมบอกว่ารถใช้งานแล้วอันนี้ผมเติมให้ด้วย สายซิ่งวัยรุ่น วัยรุ่นนะเด็กม.รังสิตเด็กม.กรุงเทพนะรถคันแรกนะ ป้า อยากได้ BM คันนี้แม่งตอบโจทย์มากเว้ย นะถ้าหากว่าจะถ้าเทียบกับว่าเฮ้ยจะไปเล่น City Hatchback หรือเปล่า City พันใช่ป่ะ บอกเลยนี่เฟี้ยวกว่าเยอะคะนองกว่าเยอะแน่นอนก็นี่แหละความ Amazing ของเจ้า 116i ก็เป็นประมาณนี้ครับผม โอเคก็คงได้ดูกันทั้งหมดแล้วครับสำหรับรายละเอียดของเจ้า BMW Series 1 นะครับ 116i M Sport คันนี้นะครับผมรถคันนี้เป็นรถปี 2014 นะครับผมก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับขอสนนราคานะครับผมอยู่ที่ 599,000 บาท ราคานี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับเงื่อนไขทุกอย่างก็อยู่ที่เครดิตของลูกค้าใครสนใจติดต่อมาได้ทุกช่องทางที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างนี้นะครับผมหรือเบอร์โทรศัพท์ 084-169-8674 นะครับผมก็ติดต่อมาได้ 24 ชั่วโมงนะครับผมนัดดูรถได้ตลอดแล้วก็สำหรับคลิปนี้ครับผมถามว่าใครที่รับชมแล้วนะครับผมชอบถูกใจนะครับผมก็ฝากทุกคนนะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์และสำคัญครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการรีวิวรถของผมกันด้วยนะครับผมก็บอกเลยว่าตั้งใจกันมากๆก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับเจ้าคันนี้ครับผม